สวัสดีครับ ช่อง YouTube หมอลำใจเกินร้อยหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คลับครับผมผมบอยศิริชัยครับผมเมื่อนี้กับงานมหกรรมหมอลำเยียวยาเยียวใจหมอลำในจังหวัดมหาสารคามนะครับบอยได้เป็นเจ้าภาพเป็นสถานที่จัดงานนะครับซึ่งหมอลำในจังหวัดของเฮาหลายๆท่านหลายๆคนซึ่งรุ่นใหญ่รุ่นอันใดก็ตามแต่ต้องมารวมกันมื้อนี้เพื่อแสดงพลังในการที่จะเอาตัวรอดกับโควิด สิบเก้า นั่งอยู่ข้างผมนี่โอ้ยเอิ้นเป็นไทเฮียนเดียวกันเพราะไปหากันดูดู
เว้าคือ
อาจารย์เดือนเพ็ญอำนวยพรครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
ไปเฮ็ดคลิปบ้านเดือนเพ็ญนี่ยอดวิวสูงสูงสุดคลิป
พูด
ล่าสุดนี่
แม่นบ่บ่แม่นเป็น บ่แม่นเป็นแฟนเพลงบอยเบิดบ่
ล่าสุดนี่ไปข่มขืนเพิ่นบ่ทันแต่งบ่ได้เตรียมโตเลยผมจู่โจมไปอัดคลิปนะครับอันที่จริงแล้วอาจารย์งอเพิ่นมาซอยผมครับถือว่าเป็น
บ่ เออ
ที่ปรึกษาของผมเป็นคนสำคัญคนหนึ่งในวงใจเกินร้อยนะครับเพิ่นเป็นผู้จัดการวงเดือนเพ็ญอำนวยพรมันก็เลยเกี่ยวพันกันประมาณนี้นะครับเป็นยังไงครับแม่ร้านอาหาร
โอ้ช่วงนี้แย่
ฮะ
แย่นี่หมายถึงว่ามันก็เป็นเกี่ยวพันมาเลยน่ะความหมาย
ครับ ครับ
มันก็สิบ่ค่อยมีคนนั่นปานใด
ครับ
ก็สู้ๆได้แต่บอกเจ้าของว่าสู้ๆสิสู้ได้ส่ำใด ก็บ่ทันรู้คือกัน
เดี๋ยวก็น่าสิผ่านแล้วคือจังมื้อนี้ได้มาจังซี่อ่ะผมก็มีความรู้สึก อ่าอุ่นใจขึ้นมาเด้ว่าคือจังสิได้ลำอยู่เดี๋ยวนี้
อืม เออทางวัฒนธรรมเพิ่นจัดงานเป็นแบบนี้ขึ้นมาเพื่อสิให้รู้เราว่าเรายังเคลื่อนไหวอยู่เรายังอยากรำอยู่ประมาณนี้
เนาะ ครับ ครับ แม่นครับ แล้วสมมุติว่า ตอนนี้คือเฮาเดาบ่ถูกเนาะปกติแล้วมันสิซ้อมแม่นบ่ครับช่วงนี้
แม่น
ปกติแต่ละทีมงานก็สิซ้อมช่วงนี้แต่เฮาเดาบ่ถูกเลยบ่ได้ซ้อมแต่ถ้าสมมุติว่ามื้อหนึ่งมื้อใดที่รัฐบาลเพิ่นเปิด
เออ
ภาคบันเทิงให้ขยับได้ แม่คิดว่าสิเตรียมการแบบใดครับ มีความพร้อมส่ำใดแล้ว
โอ้ซุมื้อนี้มันทันสมัยเดะ
ครับ
ทันสมัยหยังมี LINE มีเฟซ
คุยงานกัน
แม่น
เตรียมงานเหตุการณ์บ้านของไผของมันมาเลย
แม่น อ่ามีงานก็เอิ้นกันไปรำได้เลยคือกันเพราะว่าเราก็เอาเรื่องเก่าที่เราเคยรำ
แม่นครับคือเอาไปก่อน
เออ เพื่อเอาไปก่อนแม่นเพราะว่าสองปีปีกว่าสองปีว่างั้นเราก็บ่ได้รำเราก็บ่ได้นั่นเท่าใด
ครับ ครับ
ก็คือพี่น้องบ่ต้องกังวลว่าซุมหมอลำเรา
สิเสื้อซ่า
สิเซ่อซ่าสิบ่ทันการ
ครับ ว่าแต่เพิ่นให้เล่นนี่คือจวดเลย
ว่าแต่เพิ่นให้เล่นคือจวดจ๊าดฟาดบึ้มเลยทันทีเลย
นะครับอันนี้บ่แม่นหยังดอกครับผมถามเนี่ยผมสิเอาไอเดียเพิ่น ครับกะเดือนเพ็ญอำนวยพรก็คือพร้อมเลยนะครับคันซุว่าทั้งภาครัฐเพิ่นเปิดสามารถออกงานได้ทันที
ค่ะ แม่นค่ะมันมัน
โดยคุยงานกันทั้งออนไลน์
อ่าทางแม่นซุมื้อนี้มันทันสมัยแหม
เหตุการณ์บ้าน เอานักดนตรีก็เอาเขียนสคริปต์มานักดนตรีไปแกะเพลงเด้อนักร้องแกะเพลงหางเครื่องแกะโชว์มาร่วมกันจากสามมือ
อา เออ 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 เขาเราบ่ได้บอกเขาเขาก็ได้เบิดเพราะว่าเขาก็เฮ็ดการบ้านของเขาทุกๆคนคือกัน
ครับ ครับ
อ่าอ่าเพลงใหม่มาเออ ร้องไว้เด้อสู <laughs> มัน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 คือมันทันสมัยแหมทุกมื้อนี่แหมเออ
ครับ อ่าเห็นเห็นบอกว่าสิคือย้ายระบบต่างๆนี่ไปไว้อยู่หม่องครัวเดือนเพ็ญเลยแม่นบ่ครับทั้งสำนักงานทั้งบ้านพักทั้งหม่องซ้อม
แม่น แม่นแม่นแม่นทุกอย่างค่ะ
อาจารย์ง้อก็สิย้ายห้องอัดไปอยู่พุ่นว่าซั่น
เออ
นะครับปกติแล้วอยู่ในจังหวัดนะครับบัดนี้พอเจอโควิดได้ไปเห็นไร่เห็นปกติแล้วหมอลำเฮานี่บ่ค่อยได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพราะว่ามันก็ไปงานลำแม่นบ่ครับ
อ่ามันก็ไปมีแต่ไปลำ
พอแต่มีโควิดได้ไปอยู่กับธรรมชาติ
แม่นไปเฮ็ดได้ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
ครับ
ได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
เลยติดใจดิบัดนี้ก็เลยอยากออกไปอยู่พุ่นครับ
<laughs> แม่นก็ไปอยู่พู้นคืออ่าคันสิเว้าภาษาของแม่ก็คือมันเป็นบั้นปลายชีวิตเราแล้วอ่าอ่าเราไปอยู่หม้องใดมีความสุขเราก็อยากอยู่หม้องนั้น
ครับ ครับ
เราก็ไปอยู่พู้นก็ได้
ได้ปลูกต้นไม้ได้เห็นต้นไม้
ได้ใกล้พี่ใกล้น้องพร้อมอ่าใกล้ญาติพี่น้องแล้วก็เราอยู่ในเมืองเราก็บ่แม่นคนในเมืองแต่กำเนิดเนาะก็สิบ่คือบอยเพราะว่าบอย
ครับครับ ครับครับ ครับ
บอยอยู่อ่า
อืมบ่ก็อยู่นี่
อ่าก็ใช่ไงก็มันก็แค่ในเมืองไงแต่ว่าอันนี้มันจากจากสารคามไปอำเภอนาเสือกมันเจ็ดสิบ
ครับ ครับประมาณห้าสิบห้าเจ็ดสิบอืมครับ
หกสิบเจ็ดสิบกิโลเลยเด้ ก็คืออ่ะมาอยู่ในเมืองก็อยู่ผู้เดียว
ครับ
อ่าโดดเดี่ยวอ่ามีแต่ลูกกับเต้า
ครับ
ส่ำนั้นแต่ว่าเราไปอยู่พู้นนี่เราสิมีญาติพี่น้องปู่ย่าตายายอ่าเที่ยวมาทักทายแล้วก็บางเทื่อมีลูกค้ามาก็ได้คุยได้จากับเพิ่นก็เออมันเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
อ่าก็เลยว่าเออมันเป็นบั้นปลายชีวิตเราแล้วล่ะก็เลยเฮ็ดเรือนน้อยขึ้นมาหลังหนึ่ง
บ่น้อยดอกครับ
อ่าก็คืออยู่พู้นอืม
บ่น้อยดอกครับเสาสี่สิบกว่าต้นครับพี่น้อง
<laughs> ก็พอได้อยู่พู้นนั่นล่ะคือก็เออยกไปอยู่พู้น
สวนกระแสอยู่ดิ
อะ
สวนกระแสอยู่ดิ
สวนกระแสอยู่แต่ว่าหมายถึงว่าอ่าเวลาลูกออกไปจั่งซี้มันก็มีหม้องนอนจั่งซี้แหมเขาจั่งซี้ก็เลยก็เลยตัดสินใจเฮ็ด
ครับ ครับ ก็ตัดสินใจเฮ็ดซะไหนๆก็สิไปตั้งใจสิไปปักหลักอยู่พุ่น
ไหนๆก็สิไปอยู่พู้นแล้วแม่นถูกต้องค่ะก็เลยอ่าสิมาเชิญอยู่
มัน
สิมาเชิญไปขึ้นบ้านใหม่อยู่
ประมาณนี้ครับคือช่วงนี้บ่ได้ไปงานก็สิได้มีเวลาเบิ่งรายละเอียด
สำรวจเออ
ก็เพราะว่าปกติคืออย่างผมนี่สร้างอิหยังนี่บ่ได้เบิ่งเลยพอแต่เฮ็ดมาแล้วก็บ่บ่ได้บ่ได้ดังใจเฮาก็เป็นโอกาสดีบ่บ่แม่นสวนกระแสเด้อครับเป็นโอกาสที่เราจะได้เลือกบ้านที่เราต้องการ
อาๆๆๆ เออ เออแม่น
เพิ่นก็เลยเฮ็ดบ้าน
หม้องที่เราต้องการอยู่บั้นปลายชีวิตเราจั่งซี้ล่ะประมาณนี้ล่ะ
ครับ ครับ บ่บ่แม่นสวนกระแสเด้พี่น้อง
เออ อ๋อเพิ่นเพิ่นก็เพิ่นก็สร้างซุคนอยู่แต่ผู้ผู้ใดเพิ่นนั่นเพิ่นก็สร้างอยู่
ครับ ครับครับผม
พอแต่ว่าคันสิรอไปอีกปีหน้าปีฮื้อไปก็มันก็แฮ่งปะนั่นไกลไปอีกจั่งซี้นะความหมายเพราะว่าแม่สิเป็นคนบ่คิดอิหยังมากมายคือ
ครับครับผม ง่ายๆ
เออเป็นคนง่ายง่าย
เว้าเว้าโป๊กๆเออเอาเอาเอา
อันใดคือกันเออเออแม่นอ่าการกระทำหรือว่านิสัยใจคอสิเป็นคนแบบนั้นคืออยากเฮ็ดก็เฮ็ด
ครับ ครับผม ครับ
ผู้ลางคนก็สิอาจสิว่าใจร้อนจั่งซั้นจั่งซี้เราบ่เฮ็ดมื้อนี้มื้อรุนเราก็ต้องเฮ็ดคือเก่า
ครับ
เออนั่นล่ะความหมาย
ครับผมใกล้แล้วไปครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วแล้ว
อืมสิได้ไปกินซุปบักมี่สิได้ไปกิน
ได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ลาบหมูล่ะครับพี่น้อง
<laughs> โอ้ยซุปบักหมี่บัดนี้
<laughs> เอาเพิ่นอิหยังก่อเพิ่นคันบ้านผมนี่กันขึ้นบ้านใหม่จั่งซี้ต้องมีซุปข้าวหนุนเออต้องมีขนุน
ต้องมีขนุนอ่าต้องต้องมีขนุนเออ
สิได้ไปกินซุปขนุนล่ะครับเออ
เออ <laughs> อันสิล่ะนี่ล่ะก็มามื้อนี้ก็เห็นพี่เห็นน้องหมอลำก็เอออบอุ่น
เป็นยังไงครับ
สวัสดีครับคุณหมอลำครับสวัสดีครับ
ใจพุ่นน่ะ อ่า
สวัสดีครั
สรสามาแล้วพุ่นน่ะรูปหล่อพุ่นน่ะ
บป๊าดมาหุงแย่งเหลียงเหลี่ยมแท้เหลี่ยมยาบยาบ
เออ มีแต่คนข้อคนมีแต่คนข้อข้อ
เขาคือว่าบ้านหลังนี้ร่ำรวยแข็งแรงมาเบิ่งซื้อดอกไม่แย่เขาเอามายาม
อ่า
เหลี่ยมเหลี่ยมฮอดเหลี่ยมฮอดพื้นดินวะนี่แม่ยางมากแม่
มาเบิ่งซื้อดอก
ก็ดีใจอยู่เห็นบอยศิริชัยเติบโตเออเก่งเออกับคนรุ่นหลังเนาะ
ครับ แม่นี่ก็เห็นมาตั้งแต่ที่แรกเนาะเพราะว่าเพราะว่าอาจารย์งอเพิ่นมาซอยก็ได้เห็นเห็นตั้งแต่แง่กันอยู่
แม่นเออ <laughs> บ่แย่ดอกเว้าคือ
ครับ
ก็ดีใจนำนะดีใจนำอยู่อ่าธรรมดาคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่ามันก็มันก็คนละ
ครับ ครับ
อย่างเนาะล่ะเนาะพูดถึงว่าก็ขอให้เจริญยิ่งๆขึ้นไป
ครับ สาธุครับแม่ขอบพระคุณแม่หลายๆครับขอให้งานเยอะๆนะครับเดี๋ยวขึ้น
ค่ะ สาธุ ค่ะมีการมีงานก็เอื้อนเด้อพี่น้องเด้อเอื้อนหมอลำหน่อยไปใส่น้ำแน่
ติดต่อผ่านบอยก็ได้ครับบอยบอยรับงานไหนสองงานอยู่เลยงานเอ่อพระเจ้าองค์ตื้ออุบล
อ่า ค่ะแมนอยู่ค่ะ ค่ะ
งานหนึ่งแล้วก็งานอยู่ยโสงานหนึ่ง
ค่ะอ่าฝากว่าหน้าบอยน้ำแน่ฮะมีการมีงานก็เอิ้นใส่เอิ้นหาพี่น้อง
ครับ ครับผม
เอฟ ซี บอยศิริชัยก็คือกัน
ครับผม
อ่าขอบคุณหลายๆค่ะ